เรามาทำความรู้จักกับ นักแข่งของเรานะครับ กับเสี่ยบอสวันนี้ใช้รถรุ่นอะไรครับเสี่ย
รถสูตรครับ
KX65 ใช่ไหมครับ
ยินดีต้อนรับเสี่ยเตี้ยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าดูไม่ผิดนะครับ
วันนี้เสี่ยบอสก็จะเอา KX นะครับผมลงแข่ง
นะ
พร้อมไหมครับวันนี้
กระจก
พร้อมมากครับ ครับผมเดี๋ยวรอชมเสี่ยแข่งครับ
สวยมากเลยลูก
สามรอบ เข้าแล้วไม่เป็นไรเข้าแล้วก็เขาบอกเลยไม่มีรางวัลไม่มีอะไรนะครับ
คันนี้จะเป็น น้องบอสนะครับเบอร์70นะครับผม
เขาลอง น้องนะครับเลดี้นะครับต่อยจริงออกจริง
ส่วน เบอร์ 51นี่น้องอะไรครับ
เช็คจริงนะครับแต่ไม่มีรางวัล
เบียร์ครับ
น้องเวียนะครับผม
ครับผม
กับ
ต่อจากเลดี้จะเป็นคู่
รถเบอร์ 51นะครับ
battle นะครับชิงเงินรางวัล 20,000 บาท
เดี๋ยวพ่อไปเติมน้ำมันก่อนลูก
แล้วมาดูเบอร์2นะครับน้องอะไรครับ
เบนเทนครับ
น้องเบนเทนนะครับมากับรถเบอร์2 นะครับ
รอแป๊บนึงพ่อไปเติมน้ำมันก่อน
ลองกันที่เมื่อกี้มาขี่มีโอ
อันนี้น้องอะไรครับ น้องมิกนะครับผมมากับเบอร์ 87นะครับผมวันนี้ก็มีรุ่นเด็กเสริมเข้ามานะครับ
เป็นไงรถเป็นไง มันพังย้อนพ่อมันเนี่ยแล้ว
น้องต้องตักครับ
อันนี้เป็นน้องตั๊กหรือว่าป๋าตั๊กของเรานี่เองนะครับ ใครสนใจรถมือสองก็ติดต่อไปเลยนะครับผม
ครับผมสวยรถสวยครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับติดต่อได้ที่ไหนครับป๋า
บ้านงี้ดอนครับ
บ้านนิ้วดอน
บ้านดอนใหม่หมู่16บ้าน
เดี๋ยวปรับสนามแป๊บนึงนะครับ
รถสวยผู้สาวรถให้เยอะครับ
จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
ผู้สาวรถให้เยอะ
<laughs> โอเคครับผมใครชอบก็
เน้นจริงๆ safety
ไปดูรถได้นะครับ
ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาจะนั่งดูเขารับผิดชอบเรื่องรถ
รถสวยรถสวย
ครับผมต่อไปเป็นรุ่นเด็กนะครับผม3รอบสนาม
ไถ
กำลังจะออกสตาร์ทครับ เรามาดูน้องบอสครับ เบอร์70กับ KX65 ครับ เอาละครับผม ออกตัวมาแล้วครับ
ออกแล้วรถทั้งหมด8คัน
นำโด่งมาเลยครับ
โอ้ย 21 ไปยังใหญ่70 ไปยังใหญ่
นำโด่งมาเลยครับเจ้าบอสของเรา
โอ้ลูกนั้นคนนี้ ใหญ่เลย เออสนามนี้เจ็บด้วย เอาให้เข้าไปช่วยได้ผู้ปกครองเข้าไป
เจ้ามิกครับก็แซงขึ้นไปแล้วครับ
คนนะเพิ่งจะมาขี่เบอร์22ลูกหัวหน้าเหี่ยวเพิ่งจะจับรถเมื่อวานนี้ เบอร์2นะครับ เป็นเทน ลูกหลานสีเทพผมมีตำแหน่งสนาม2สนาม3สนามที่3นะสนามนี้ ดูนี่ จะได้รับรางวัล500 บาทจากนายหัวเอ็นหรือเปล่าสำหรับเบอร์70ไล่ขึ้นมาแล้ว ชุดต่อไปนะครับ lady ขึ้นมาเลย lady 1 ใน 5 เสี่ยเอ็มบอกเบอร์2เอาไป 1,000 บาทไอเอเอ้ย เอ เสี่ยเอ็มให้หลาน 1,000 เด้อ <laughs> โอ้ยมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ยมันยังอยู่ที่ 5 อยู่เด้อ
ตอนนี้ก็โดนที่หนึ่งทิ้งห่างออกไปไกลแล้วนะครับสำหรับน้องบอส
ที่4 สนะ ไป1 ใน 5 ได้ 1,000 บาทจากลุงเอ็มจริยาโมโตคอร์สกุมภวาปี ไปอย่างใหญ่เลย70ทำไมมันเมื่อวานมันได้ที่ 1ทำไมวันนี้มันห่างจังวะ เฮ้ยไอ้เบนเทนมาที่3เลยเว้ย ขี่ดีซะด้วยเบอร์07นะครับ07ใช้รถ50 ซีซี ที่2ก็50 ซีซีเหมือนกันนะครับเบอร์70น้องบอส
ที่หนึ่งก็ไปห่างเลยนะครับผมเอาละครับเจ้าบอส
อ้าว ที่3ที่ 4 เฮ้ยเบนเทนอยู่ที่5เหรอ
จะไล่ทันไหมครับ เอาหน่อยบอสเอาหน่อย
คนเข้าไปลูกคนเข้าไป
นี่จะเป็นที่สามครับ ที่สี่
ตลาดซะด้วยขี่เกาะในอย่างเดียวเลยลูก
ที่ห้า เจ้าอ้วนครับผมอยู่ที่หกครับ
เอาเลดี้เอารถลงสตาร์ทนะครับ เลดี้
อ้าวล้มแล้ว น้องเบนเทนหรือเปล่าครับ
เบอร์22อยู่ซ้ายเบอร์22อะไร
อ้าวโอ้โหยังคุมรถได้ครับ
ครั้งที่2ในการจับรถ เบอร์22
น้องมิกนะครับผมนำห่างเลยนะครับวันนี้ สำหรับน้องบอสก็
ไม่มีใครล้มสักคันมันขี่กันเก่งได้
วันนี้ขี่แปลกๆครับ
50เอา เบอร์70ขึ้นมานำแล้วเป็นอะไรเนาะ เอาเบอร์28มันหายไปไหนไป เป็นเทน คุณที่บ่ได้พันจากลุงเอ็มเด้อเป้ามา ตอนนี้ไปอยู่ที่6แต่ไหนที่7แต่ไหน เฮ้ยยังที่5อยู่ยังที่5อยู่ที่1เป็นเบอร์70 3รอบสนามเอาเหลืออีกรอบนึง ที่2เบอร์1หรือเปล่า ไล่ตาแล้วบาดเอง <laughs> เดี๋ยวต้องลง สวัสดีน้องโดม เสียไกลมาด้วยกันน้องคู่นี้เนาะ เลข18เลข ยังเป็นน้องบอสอยู่นะครับใช้รถ JX เบอร์70นะครับยังไปยาวเลยตรงนี้ไปยาวเลย เป็นเทนก็อยู่ไหนเป็นเทนก็โอ้ยังอยู่ที่5อยู่ยังได้1,000ได้ ลูกเอ็มให้1,000ได้ ต่อจาก lady จะเป็น enduro มือใหม่นะครับ พีเจมี gift voucher ให้3รางวัลนะครับ enduro มือใหม่1 2 3ได้ gift voucher จากพีเจมอเตอร์ด้วย เป็นน้องบอสอยู่หรือเปล่าที่หนึ่ง70อยู่นะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ที่หนึ่งเป็นน้องมิกนะครับ ที่สองเป็นน้องบอสครับ ไม่น่าทันแล้วครับ ถ้าน้องมิกไม่ล้มนะครับ
กองเชียร์ชี้ทางมันคือไก่แท้หรอวะ หาไว้ คนหน้ามอย เชียร์หลานขนาดเอามันต้องเปลี่ยนรถมอยเอ้ย
น้องมิกก็ค่อยๆไปแล้วครับผมประคอง
ต้องเอารถหัวหน้าอ้วนเนี่ย มันต้องใช้โช้คไวเนี่ย เอามานะครับ70น่าจะเป็นคันนำนะครับน้องบอส
ที่สองครับผมขอยศ ที่หนึ่งก็เป็นน้องมิกครับเข้าไปแล้วนะครับ ที่สองครับน้องบอสครับ ได้ที่สองครับวันนี้
ที่เข้ามาไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเบอร์87ใช่ไหมที่หนึ่งที่สองเป็นน้องบอสเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะชูธงที่สองเป็นน้องบอสเบอร์70สวัสดีครับป่าสมชัย ผู้บรมโอเพชร ใช่สมัครเลยครับสมัครหน้าที่กองบริการอย่างเดียวไป อ๋อครับ <laughs> ที่สองเป็นน้องบอส 70ที่สาม
ที่สามเข้าไปแล้วครับ
ที่สี่เป็นเทนอยู่ใสได้อยู่บ่ โชมขึ้นมาเด้อยังได้ที่ให้ได้ลูกเอ็มเสียเงินแบบนี้